สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยค่ะมาครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สองค่ะ ก็คือมาติดเครื่องมือนะคะ attachment ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยให้บริการดีมาก การใส่ก็คือสะดวก แล้วก็เราก็มีแอปพลิเคชันนะคะสำหรับติดตามผล แล้วก็การบริการก็คือดีค่ะ ปัญหาของเราเลยก็คือฟันห่างนะคะ แล้วก็ฟันเกเล็กน้อย ไม่เคยจัดฟันมาก่อนค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ก็คือการจัดฟันครั้งนี้ก็คือง่ายมาก แล้วก็ใส่เครื่องมือสะดวกค่ะ จัดฟันใส Clearisma เพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ มีแอปพลิเคชันนะคะ ติดตามการรักษานะคะ เพราะว่า เราเนี่ยมีเวลาไม่มากนะคะ แล้วก็ทำงานนี่ก็คือยุ่งมากเลย แล้วก็ไม่ต้องมาพบคุณหมอบ่อยมากเลยค่ะ ง่ายสะดวกบริการดีมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าการทำงานนะสะดวกมาก เพราะว่าไม่ต้องมีเหล็กนะคะ มากั้นให้เราแบบว่าไม่มั่นใจในการทำงานค่ะ การจัดฟันใสทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็สะดวกง่ายนะคะ ใส่ก็ง่ายค่ะพอ เราได้รับแผนแล้วนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นว่าฟันของเราจะเรียงสวยยังไงนะคะ แล้วก็จัดฟันครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาแค่ สิบสาม เดือนเท่านั้นค่ะ สะดวกมากเลยค่ะ ศึกษาการจัดฟันมาหลายที่มากเลยนะคะ แล้วก็มาค้นพบว่าที่เนี่ยจัดฟันไม่แพงเลยแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยไม่นานค่ะถูกแล้วก็คุ้มมากจริงๆค่ะ เพื่อนๆนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องการจัดฟัน แล้วก็ฟันห่าง ฟันเกหรือฟันไม่สวยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่นี่บริการดีมาก แล้วก็สวยจบครบในราคาเดียว สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma นะคะ ฟันสวยค่ะ บ๊ายบาย